BigDestination ร่วมกับ Eliteholiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
The Metropolitan of Museum of Art ต้องใช้คำนี้เราเรียกสั้นๆว่า The Met คุณผู้ชมครับนี่คือสถานีรถไฟ
มากเลย
Grand Central นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะพาคุณผู้ชมพาคุณนิรุตมา
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ศูนย์รวมงานศิลปะจากทั่วโลก THE MET ประเทศสหรัฐอเมริกา The Met ได้ชื่อว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งศิลปะของโลก ซึ่งมีอายุมากกว่า 150 ปี และตั้งอยู่ในพื้นที่รวมประมาณ 186,000 ตารางเมตร โดยภายในจะถูกแบ่งออกเป็นโซนมากถึง 19 แผนก และมีงานศิลปะรวมกันมากถึง 2 ล้านชิ้น ถูกจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา และมีความสำคัญคือการเป็นศูนย์รวมศิลปะของโลกนั่นเอง ในปัจจุบันที่นี่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึงประมาณ 7 ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ถึงประมาณ 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
The Metropolitan of Museum of Art ต้องใช้คำนี้เราเรียกสั้นๆว่า The Met The Met นี่คือสถานที่รวมของ เจ๋งๆไม่ใช้ความนี้ใช้ของเจ๋งๆของโลกเลย
ของโลกรวมของอเมริกาเอเชียยุโรป ไปถึงนู่นอียิปต์
งานศิลปะทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพ
ภาพพิมพ์
เครื่องประดับ
เพลง
เพลงเครื่องดนตรีถูก
เครื่องดนตรี
นะฮะอาวุธยุทโธปกรณ์ วิหาร
ตั้งแต่สมัยไอเวนโฮไอเวนโฮ
โอ้ทุก ใช่ทุกสิ่งอย่างจำนวนประมาณ2
แผงทวน
ล้านชิ้นต้องใช้คำนี้คุณผู้ชมจะพบกับศิลปะทั้งหมดตั้งแต่ศตวรรษที่1นะฮะไล่มาเลยไบเซนไทน์ออตโตมันอะไรอยู่ที่นี่ทั้งหมดรวมไปถึงอเมริกันร่วมสมัยของล้ำค่าจากทั่วทุกมุมโลกไปกันเลยพร้อมไหมฮะ
เฮ้ย พร้อมที่อยากดูก็พูดถึงขนาดนี้แล้ว
2ล้านชิ้นแบ่งกันคนละล้านเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังคุณนิรุต
นี่
ล้านหนึ่งผมล้านหนึ่ง
ดูแค่พันเดียวก็มึนไปหมดแล้วจะเอาล้านหนึ่ง
เอา1 ล้านพร้อมไหมฮะ
ล้านหนึ่งต้องเอาผู้ชมมาแล้วมีเวลาสัก3 วัน
วันนี้กับเรื่องราวความเป็นนิวยอร์กความเป็นที่สุดของนิวยอร์กนะฮะติดตามชมเรานะครับพร้อมไปกันเลยครับเชิญครับ
ไปดูของสวยงามที่เก่าแก่และเก็บรักษาไว้อย่างดีเชิญครับ
เชิญครับ
หลังจากที่เราเดินทางเข้ามาในอาคารแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งแรกที่เราได้สัมผัสคือความขลังของศิลปะเก่าที่ถูกนำมาวางโชว์รวมกันในที่เดียว ซึ่งช่วยดึงดูดให้เราจมดิ่งไปกับงานศิลปะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมนี่อยู่ในโซนของอียิปต์นะฮะแล้วก็นี่คือมัมมี่แท้ๆนะครับอียิปต์ก็มีความสัมพันธ์ดีกับทางสหรัฐอเมริกาต้องใช้คำนี้เพราะว่าช่วยเหลือกันมานาน
ผมขนลุก ผมขนลุกอะรู้สึกว่า
นี่ก็เป็นสฟิงซ์แท้ๆ
มีพลังอยู่เยอะมาก
ไม่ใช่ นะฮะใช่
สำหรับการมาเดินชมงานศิลปะของที่นี่ คุณผู้ชมอาจจะต้องทำการวางแผนมาให้ดีนะครับ เพราะด้วยความกว้างกว่า 2 ล้านตารางฟุต และงานศิลปะที่มีอย่างมหาศาล ถ้าจะดูทั้งหมดอาจต้องใช้เวลามากถึงประมาณครึ่งวันเลยทีเดียวครับ
นี่มาแล้ว นี่คือห้องที่เก็บเรื่องภาพวาดทั้งหมดนะฮะ
พวกอย่างเงี้ย
ภาพวาดทั้งหมดเลย
พวกลายเลขาคณิตอะไรต่างๆเนี่ยเขาเก่งมากตั้งแต่สมัย
ก็มีเรื่องของอักษรภาพคุณผู้ชมฮะ ฮีโรกริฟิก
สำหรับการมาเที่ยวในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เป็นมิตรทั้งกับนักเสพงานศิลปะ หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวหน้าใหม่ เพราะภายในมีบริการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ข้อมูล หรือไกด์นำเที่ยว นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารและคาเฟ่ไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการอีกด้วยครับ
นี่ขุดจากหินทั้ง อันเลยอะ
แล้วก็ใส่ลง
แล้วปิด
ลงปิดไว้ก็กันความร้อนความเย็น
หนาขนาดนี้
ถูกเย็นมากเลยแล้วการแกะโลงหินเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะ
ครับ
โอ้โห
นี่คำนวณน้ำหนักไม่ได้เลย
แล้วมีลายสลักต่างๆอีกนะ
ครับ
แกะสลักอีก
นี่อย่างที่เรียนคุณผู้ชมฮะนี่คืออักษรภาพฮีโรกลิฟิกก็คือ อียิปต์เขาประดิษฐ์ได้หลายหลายพันปี
และนอกจากพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้ว อีกหนึ่งสถานที่ที่อยู่ใกล้เคียง ที่เราอยากพาคุณผู้ชมแวะมาทำความรู้จัก ก็คือสถานีรถไฟเก่าอย่างแกรนด์เซ็นทรัลนั่นเอง ซึ่งภายในจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
นี่เลยเป็นสถานที่ที่จะพาคุณนิรุตพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสถานีรถไฟ
ทำไมเราต้องมาเนี่ย
<laughs> ฟังดูเชยไหมเอาใหม่ฝากพูดให้เท่กว่านี้ สถานีแกรนด์เซ็นทรัลเท่ขึ้นไหม
เทอร์มินอล
เธอแกเท่ขึ้นไหม
เท่ขึ้นมากเลย
คุณผู้ชมครับนี่คือสถานีรถไฟแกรนด์เซ็นทรัลนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะพาคุณผู้ชมพาคุณนิรุตมาเนื่องจากว่าเรามาดูงานสถาปัตยกรรมสวยๆงานศิลปะหนังหลายๆเรื่องถ่ายที่นี่นะฮะหรืออาจจะมีแฟลชม็อบที่นี่แฟลชม็อบคือการเต้นพร้อมๆกัน
ใช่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  เออเออ
มีในนี้หาดูใน YouTube ได้มีตั้งหลายมีหลายคลิปทีเดียว คนที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยคุณผู้ชมครับวันหนึ่งให้คุณนิรุตถ่าย
ประมาณ500,000 คน
นั่นไงฮะมากกว่า 500,000 คือ 750,000 คนที่ผ่านไปมาเนื่อง
เกือบล้านคนต่อวัน
จากว่าแพลตฟอร์มที่นี่มีทั้งหมด 44 แพลตฟอร์ม 70 กว่าช่องทาง 67 โดยประมาณ
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลย
มันจะได้กรานด์
ใช่ถ้ามองขึ้นไปบนหลังคานะฮะมีการโอ้โห
ไม่ผมชอบโคมไฟมากผมอยากจะเอาไปแขวนที่บ้านน่ะนะ
สวยไหมฮะ
เป็นรูปทรงไข่เนี่ยแล้วเหมือนกันหมดเลยนะโอ้โหสุดยอด
โอ้โห แล้วงานติดทองบนสีน้ำมันเห็นไหมฮะสีน้ำมันสีฟ้าบนหลังคานั่น
เอ
เป็นผลงานของนักศิลปะชาวฝรั่งเศสออกแบบพวกนี้หมดเลย
แล้วมีไฟเล็กๆดวงเล็กๆแบบดาวด้วยนะ
ใช่ โอ้โหสวยงามมาก